ใส่ลงไปพริกขั่วอ่ะ ใส่ลงไป ใส่อีกสักหน่อยสิ บรรยากาศร้อนมากกินแก่แดดเบิ่งกันนะ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังสิตำมะฮุงเนาะค่ะเนาะ ตำมะฮุงกินกับขนมจีนอากะ แคบหมู <laughs> เบิ่งมะเขือเทศจากสวนยายเพ็ญหลายบ่ค่ะทุกคนคนน่ะถาดหนึงเนาะค่ะเนาะอืมบ่แม่นน้อยๆเลย เก็บจากสวนมาเมื่อกี้ล่ะค่ะ ตามก่อนเสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ เสียงอะมื้อนี้เอ่อบ้านยายเพ็ญน่ะอืมมีงานบวชเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่แม่นบ่แม่นอ่าบ้านยายเพ็ญแท้แต่ว่ายายเพ็ญมาอยู่ติดเพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ยหมู่บ้านใกล้ๆยายเพ็ญเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางใกล้ๆกันไหมค่ะทุกคนค่ะบ้านใกล้ๆกันยายเพ็ญอยู่ต้นทางเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็เพิ่งไปงานบวชมามื้อเช้าค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นมีงานบวชตอนนี้เพิ่นกำลังอ่า แห่เนาะค่ะเนาะเพิ่นแห่นาค แห่นาคไปวัดนะคะวัดก็บ่ได้ไกลมาก ที่นี่ รถอ่า รถแห่ที่เพิ่นจ้างมานี่ ลำโพงก็ต้องห่วง <laughs> เสียงดังดีเนาะค่ะเนาะเป็นงานบวชนะคะมื้อนี้ ตำตำตำ วันนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ แดดทักแดดแน่อีหลีอืม อุ้ย ยายเพ็ญมาเหมือนละล่ะหน้าหนาวอีหยังนี่บ่มีดอกยายเพ็ญบานนี่ นี่สิฮ้อนอย่างเดียว อืม ตำตำตำ คือสิช่วงดี บักฮุงเฮิม <laughs> ต้นคนจะคล้องแล้วกันเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไป สุกหลายแห้ง อืม ก็เก็บจากนี้ล่ะไปให้แม่ยายเพ็ญขายเนาะค่ะเนาะ สวนยายเพ็ญแน่แล้วก็สวนอยู่พุ่นแน่นะคะที่แม่ยายเพ็ญปลูกไว้ก็มีแต่ว่าบ่หลายซ้ำยายเพ็ญปลูกอยู่นี่เนาะค่ะเนาะอยู่อยู่นี่หลายกว่า มีเทิงแบบนี้รุ่นนี้ที่เขาใส่ย่ำเนาะค่ะเนาะอืมเนี่ย คุณคุณทีมก็เก็บจากนี่ล่ะจากสวนน่ะกินช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ มีสองมีสองแบบ อย่า อย่าเป็นว่าถ้าแม่นล่ออ่า ถ้าแม่นล่อให้ รถแห่นี่หยุดน่ะบ่หยุดง่ายค่ะทุกคนมืดไปละอย่าเพ่นว่า <laughs> อย่าเพ่นก็เลย <laughs> มาทักมาทายตอนนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ขอตรวจขอไปได้เลยค่ะก็จะมีเสียงดังเนาะค่ะเนาะ ไปทำบุญมาวันนี้ ใส่น้ำตาลสักหน่อย น้ำปลาร้า คุณทีมผลอยู่ส้น ด้านหน้าคุณโจมมาฮ้อนอยู่นี่ อยากกินไอติมมาสั่น ปกติไอติมนี่เราจะซื้อมา ใส่ตู้ไว้นี่บ่ขาดเลย ทีนี้อากาศเริ่มร้อนเนี่ยเราก็ กินเอากินเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> สีส้มสีเปรี้ยวบ่เนาะ จะเปรี้ยวไหม ชิมก่อน เปรี้ยวโอเคเลยค่ะทุกคนค่ะ ลงไป บุ้งฮือ ทุกอย่างจากสวน บักแข้งก็เก็บได้บ่แม่นน้อยๆ ผักยายเพ็ญคือบักแข้งนี่แหละ ใส่ถั่วลงไปอีก ลงไป บ่รู้ว่า เอฟ ซี สิได้ยินเสียงเพลงบ่เนาะค่ะเนาะ ปิดประตูด้วยค่ะทุกคนตอนนี้ยายเพ็ญปิดประตูไว้ สิติดลิขสิทธิ์บ่ อร่อยอร่อย แก้แดดเนาะค่ะเนาะ ชิมชิมชิม อืม อืมใส่น้ำปลาอีกหน่อย มาทักมาทายด้วยค่ะเด้อ มันอยากเนาะค่ะเนาะ เทเลยคุณน่ะ หมดแข้ง ขนมจีน เมื่อกี้ก็คุยกับลูกสาวกำลังวางสายเนาะค่ะเนาะ เพิ่งวางสายจากลูกสาวไป อร่อย ทุกคนเป็นตาแซ่บบ่ค่ะสีสัน ฉูดฉาดมาก แคบหมู แคบหมูนี่ยายเพ็ญ เอ่อได้มาจากงานพระธาตุนาดูนเนาะค่ะเนาะ มันฮ้อนจักสิไปใส่ทุกคนมันฮ้อน อืมฮ้อนอีหลี อากาศฮ้อนๆจังซี่ก็สงสารแต่คุณทิมนี่แหละ เราจมดู <laughs> เราจมดูคือเราฮ้อนอีหลีเนาะค่ะเนาะ <laughs> กราบขอบคุณหลายๆเลยค่ะทุกๆกำลังใจที่อ่า มาให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะทั้งคอมเมนต์ทั้งบ่คอมเมนต์ล่ะค่ะ บางคนเพิ่นก็เบิ่งคลิปที่ว่าคุณทิมจะสร้างบ้านให้หลานสาวเนาะค่ะเนาะ อืมเพิ่นก็คอมเมนต์ เพิ่นก็คอมเมนต์เออแตกต่างความคิดเห็นกันไปเนาะบางคนก็ชม ค่ะ อืมว่า เอ่อ ให้สร้างเอาว่าสั่นเนาะค่ะเนาะอืมบ่ต้องบ่ต้องซื้อบ้านนอกดาวอืม บ้านนอกดาว ถ้าซื้อก็ระวังแน่นั่นนี่เนาะค่ะเนาะ บ่ซื้อดอกค่ะทุกคนค่ะสรุปแล้วจากที่ยายเพ็ญเว้าให้ฟัง ตอนคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ซื้อค่ะจะสร้างเอาค่ะ เนี่ยช่วงนี้นี่ไปไสกะซ้ำถ้าออกจากบ้านนี่ถ้าออกจากบ้านออกจากนอกเขตพยัคฆ์นี่ คุณทิมจะจะ เบิ่งข้างทางเลย ว่ามีบ้านหลังไหน ที่เป็นแบบที่แบบว่า เขาพอเฮ็ดได้จังซี่ไหมคะทุกคนนะใส่ขนาดที่เขาต้องการจังซี่ สิเบิ่งข้างทางตลอดยายเพ็ญก็เบิ่งเราก็เบิ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะโอเคอยู่ อืมนำมาเป็นบุญวาสนาของหลานสาวยายเพ็ญนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นจะสร้างให้ ดวงดีโชคดีขนาดเด้เนาะค่ะเนาะ ที่จะได้ มีคนสร้างบ้านให้ เพราะว่าหยัง บางคนค่ะทุกคนค่ะบางคนเนาะค่ะเนาะอู้หาหลายปีก็ยัง ก็ยังบ่มีเงินสร้างเลยค่ะทุกคนค่ะก็นับว่าเป็นบุญของหลานสาวยายเพ็ญนั่นแหละค่ะ บางคนก็ว่า สร้างเอา ในวงเงินประมาณนี้ บ่น่าสิอยู่ ยายเพ็ญก็คิดอยู่คือกันค่ะทุกคนค่ะ กินเลย <laughs> ยืนยืนคุยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยืนคุยมันสิขาดตอนในการกิน <laughs> ตำแล้วกินเลย บางคนก็ว่า งบก็สิบานปลายงบ สามแสนห้านี่บ่บ่น่าสิอยู่ ยายเพ็ญก็ว่าจั่งซั้นค่ะเพราะว่ายายเพ็ญก็เคยสร้างบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะเคยสร้างบ้านให้แม่อืมสร้างบ้านให้แม่เคยสร้างบ้านเจ้าของเคยสร้างบ้านให้น้องสาวค่ะ มันบานปลายอีหลีค่ะทุกคนค่ะมันก็บ่เป๊ะนะที่เฮาตั้งไว้เนาะค่ะเนาะยิ่ง ทุกมื้อนี่ข้าวของมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นค่ะ สมัยที่ยายเพ็ญสร้างบ้านเนี่ย มันสิบกว่าปีที่เละที่แล้วเลยค่ะทุกคนค่ะ สิบกว่าปีเนาะค่ะเนาะ อืม อืม สิบกว่าปี ซุมื้อนี้น่ะแพง บ่ต้องห่วง สั่งอะไรน้องสาวก็หมดบ่เป็นหน่อย มาแข่งออนนี้มากเลย สวรรค์ คุณ นี่คือมือนี่คือมันสุกหน่อยที่สุดได้เลย <laughs> ก่อนหน้านี้ได้มาเป็นคูถังเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะอืมคูถังสีเนาะค่ะเนาะเต็มเลย เสียดายโกโก้โซดาไปเห็ดอืมไปเห็ดต้นมันอ่ะ ลุ่มมันหักหลายต้นอืมเสียดาย ก็ ก็จังว่ากันไปเนาะเนาะอืมบานไป บานไปน่ะบานไปแท้ ยายเพ็ญว่า แต่ว่ายายเพ็ญกับคุณทิมเนี่ยก็สิสร้างเอาแบบว่า ใส่พอดีเนาะค่ะเนาะ ใส่พอดี สองห้องนอน มีห้องน้ำมีครัว อืมโอเคแล้ว มีห้องน้ำห้องครัว อืม ห้องนอนจากสองห้องนอน อ่ะก็มองนั่งเล่น ประมาณนึงบ่ต้องกวางใหญ่มากมาย ก็โอเคแล้วได้จะเป็นผ่านเนาะ ถ้าหลานสาว เฮ็ดงานอืม จบเรียนจบมีการมีงานเฮ็ดหาเงินเองได้ก็จังต่อเติม ขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะเฮ็ด เพิ่มเติมขึ้นเอา อืม ยืนกินเลย <laughs> อืม บ่ว่ามาไก่ยายเพ็ญเลยคุณทิมเพราะห่อนแห้ง บ่มาไก่เลย หวังว่าคลิปนี้สิบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าจะเป็นแสบหลาย เพราะอย่างยายเพ็ญจังว่า เอ่อเป็นนางบุญของเราเป็น พอบุญของหลานสาวยายเพ็ญก็เพราะว่า มันก็อีหลีเนาะค่ะเนาะอืมมันก็อีหลี มันหายากเด้คนสิมาสร้างบ้านให้กันอยู่ ทุกคนมันหายากเด้คนเขาสิมาจกเงิน ไปเฮ็ดบ้านให้คนอยู่นี่มันบ่แม่นว่าบ้านสร้างบาทสองบาทเนาะค่ะเนาะ อืมอร่อยจริงๆ อืม ใช้มือเลย ตอนนี้กำลังหาแบบลงเอยกับแบบขนาดยังบ่ทันใดเนาะค่ะเนาะกำลังหาแบบอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะ ออกข้างนอกก็เบิ่งนั่นล่ะจังยายเพ็ญว่านั่นล่ะกำลังหาแบบอยู่ หาแบบ หลานที่นี่มือนึงไปกับหลานเนาะ เอ่อ สี่บอกให้หลานเบิ่งแบบแบบนั้นแบบนี้มือมือนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะมือไปพระธาตุนาดูนนั่นล่ะอืม หลานสาวเพิ่นก็มัก มีอยู่แบบนึงเพิ่นก็มักแต่เบิ่งว่าสิจังใดเนาะค่ะเนาะ ทรงโมเดิร์น สิเฮ็ดบ้านทรงโมเดิร์นให้หลาน คือจังกับบ้านน้องสาวล่ะโมเดิร์นคือกันแต่ว่าสิโมเดิร์นทรงลักษณะแบบใดเนาะค่ะเนาะ คุณจิ้มแล้วบาแล้วเอาทรงโมเดิร์น ป้าทุกคนกินไปคุยไป เสียบหลาย อืม อร่อยมากจะว่าสิเลยลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายค่ะทุกคนค่ะในช่วงช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะอืมแดดร้อนมากไม่รู้ว่าหม่องอื่นไปจังไหนค่ะทุกคนบรรยากาศคอมเมนต์มาบอกสู่กันฟังในเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ